อ่าช่วงนี้ร้อนมากเลยนะครับทุกคน ได้ยินว่าร้อนตั้ง สามสิบเจ็ด องศาเลย ร้อนสุดๆเลย ร้อนถึงขั้นผมจินตนาการว่าผมเป็นลูกชิ้นเสียบไม้เลย หรือไม่ก็ปลาทอด หรือว่าไก่ทอดแสนอร่อย เอาง่ายๆคือทุกอย่างร้อนไปหมดเลย ตั้งแต่พื้นหรือว่าน้ำอาบ แม้กระทั่งหมอนนะครับ มันร้อนจนถึงขั้นว่าสมองผมนั้นคิดอะไรไม่ออกเพราะความร้อนกันเลยทีเดียว ขนาดไอติมที่ซื้อมายังละลายขนาดนี้เลย ขนาดผมนอนเล่นเกมอยู่บ้านยังร้อนเลย และยิ่งถ้าออกไปข้างนอกนี่คือแบบ เวลาแบบนี้ต้องนึกถึงอะไรที่เย็นๆ เช่นน้ำแข็งใส ไอศครีม ชานมไข่มุก น้ำอัดลมเย็นๆ น้ำปั่น แตงโมแช่เย็น และน้ำเปล่าเย็นๆ และทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นมีแค่อย่างเดียวที่ผมได้ดื่ม น้ำเปล่าครับ เพราะผมไม่มีเงินไปซื้อเครื่องดื่มครับ เอาล่ะครับ ผมว่าผมพูดมาเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นจบคลิปแล้ว